โห ที่นี่ที่ไหนเนี่ย ถ้าอยากรู้เดี๋ยวเรามาตามไปดูพร้อมๆกัน เข้าไปในร้านนะคะ สิ่งแรกที่เราจะต้องทำกันเลยก็คือการกรอกประวัติค่ะ เรามาเริ่มตรวจวัดสายตากันได้เลย ที่นี่เขามีนักทัศนมาตรด้วยนะ เป็นผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับโรคทางตาค่ะ มาให้คำแนะนำเราเกี่ยวกับโรคทางตาได้อย่างละเอียดกันเลยทีเดียว เครื่องไม้เครื่องมือที่นี่ดูทันสมัยเนาะ เป็นการวัดสายตาที่ตื่นเต้นที่สุดเท่าที่เคยวัดสายตามาเลยค่ะ เจอเครื่องมือที่ร้านนี้เข้าไปบอกเลยว่าต้องร้องว้าว ลบภาพการวัดสายตาแบบเดิมๆไปได้เลย เราจะมาเก็บภาพบรรยากาศการวัดสายตามาให้เพื่อนๆได้ดูกันค่ะเห็นเครื่องมือหลักล้านแบบนี้ ราคาเริ่มต้นที่หลักร้อยค่ะ
บอกเลยแค่มานั่งตรวจสายตาอย่างเดียวก็คุ้มแล้ว
และที่ประทับใจที่สุดเลยก็คือ เรามายืนเลือกยืนลองกันได้อย่างจุใจจ้า พี่เจ้าของร้านที่นี่เขาใจดี แบบแว่นก็มีให้เลือกมากกว่า หนึ่งพัน แบบ เลือกลองเลือกชมกันได้เลยจ้า แว่นร้านพี่มีรุ่นไหนเจ๋งๆบ้างคะ ขอดูหน่อย
ตัวนี้เลยครับน้อง บิดงอไปเลย ไม่มีแตกไม่มีหัก แถมถอดออกมาประกอบได้เองอย่างกับทรานส์ฟอร์เมอร์
ที่นี่เขามีแว่นตากันแดดด้วยนะ ไม่ได้มีแค่แว่นสายตาอย่างเดียว แว่นเด็กแว่นตาผู้ใหญ่เขาก็มีหมดจ้า ร้านแว่นตา Red Vision เรียกได้ว่าสวยครบจบในที่เดียว